สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนั่นเองนะครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้น ผมได้ทำตามหลักของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น เราจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความสั้นกระชับของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2565 นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้นผมจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั่นเอง แล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยไพ่ทั้งสองตำแหน่งนั้นตัวผมเองก็จะให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองนะครับ ชาวราศีกรกฎครับเป็นอีกหนึ่งราศีที่หลายท่านนั้นรู้สึกว่าดวงของท่านนั้นไม่ค่อยดีโดยเฉพาะยิ่งดวงเกี่ยวกับการเงินการทองนั่นเองนะครับ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนตุลาคม บอกชาวราศีกรกฎเลยนะครับว่าไพ่การเงินของท่านนั้นเป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับคลิปนี้เลยนะครับ เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็นจุด center สำคัญมากนี่คือไพ่10เหรียญนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากนี่คือไพ่เศรษฐีนะครับ แล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญนั่นเอง คนที่จะมีโชค คนที่จะมีลาภลอย คนที่จะมีโชคจากการเสี่ยงดวง คนที่จะถูกหวย คนที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ ต้องได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับ ดังนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎไพ่2ใบนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับชีวิตของท่านในช่วงของปลายเดือนตุลาคม ดังนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎหากว่าเข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ต้องฟังให้จบนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกก่อนเลยนะครับผมไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่10เหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองนะครับไพ่10เหรียญมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center สำคัญมากนะครับผมจะส่งผลต่อดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎเป็นอย่างมาก อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าชาวราศีกรกฎนั้นบ่นกันมานะครับว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอาจจะพบปัญหาติดขัดเกี่ยวกับด้านการเงินค่อนข้างมากนะฮะอย่างเช่นไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับก็คือ ไพ่2เหรียญนี่คือติดขัดหมุนเงินในลักษณะแบบนี้บางท่านนั้นอาจจะต้องมีการหยิบยืมเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่เมื่อไพ่10เหรียญมาอยู่ในตำแหน่งที่1ซึ่งเป็น center หมายความว่าการเงินการทองของท่านจะสะพัดขึ้นดีขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่10เหรียญนั้นความหมายจริงๆก็คือไพ่เศรษฐีนั่นเองนะครับเป็นไพ่ทางการเงินที่ดีที่สุดใบหนึ่งใครที่ได้ไพ่ใบนี้รับรองต้องเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีกรกฎครับอาจจะเป็นเงินล้านหรือว่าหลายๆล้านมีที่ดินทรัพย์สินมรดกตกทอดผู้มีโชคทางการซื้อขายธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้านจัดสรรถ้าเกิดมามีฐานะธรรมดาธรรมดาตัวท่านเองก็จะได้คู่ครองที่ร่ำรวยหรือว่าอยู่กินกันจนร่ำจนรวยนั่นเองนะครับอีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการบรรลุสู่ความสำเร็จมีทรัพย์สินมั่นคงอยู่ในสถานะที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นทั้งกิจการใหญ่โตแล้วก็ทรัพย์สินมากมายอยู่ในขั้นมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับและไพ่10เหรียญนี่นะครับผมยังเป็นไพ่ผู้ที่ค้าขายหรือว่าเก็งกำไรที่ดินก็จะค้าขายคล่องตัวนะครับอีกในหนึ่งก็หมายถึงเจ้าของธุรกิจต่างๆในระดับใหญ่ๆโตๆเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีจริงๆการเงินที่เคยหายากสำหรับชาวราศีกรกฎเมื่อมีไพ่10เหรียญมาอยู่ตรงนี้ก็จะทำให้ตัวท่านเองนั้นหาเงินได้ง่ายขึ้นหาเงินได้มากขึ้นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับคราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่5นี่คือไพ่6ไม้เท้าสัญลักษณ์ของไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีแล้วหมายถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับไพ่6ไม้เท้านั้นถ้าหากว่าชาวราศีกรกฎที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนี่จะดีมากๆเลยนะครับจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่อยู่ในภาคเอกชนก็มีโอกาสที่จะเติบโตมีโอกาสที่จะปรับขั้นปรับตำแหน่งแต่ว่าการงานของท่านนี่นะครับชาวราศีกรกฎในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นจะต้องละเอียดรอบคอบให้มากนั่นเองนะครับงานของท่านนั้นบางทีมันอาจจะเดินช้าไปสักนิดหนึ่งใจเย็นๆนะครับผมไม่ต้องใจร้อนเดี๋ยวจะเกิดความผิดพลาดได้นะฮะต้องดูทุกสิ่งทุกอย่างให้ถี่ถ้วนรอบคอบนั่นเองนะครับแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองไพ่6ไม้เท้านี้จึงอาจจะหมายถึงว่าการทำงานแบบช้าๆได้พร้าเล่มงามในลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือว่าทำงานช้าแต่ว่าชัวร์อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 กันบ้างนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็ยังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นอาจจะได้มีโอกาสทำบุญนะครับบางท่านมีโอกาสทำบุญปฏิบัติธรรมหรือบางท่านนั้นอาจจะทำบุญทอดกฐินก็ได้นะครับในช่วงหลังออกพรรษาไปแล้วนี่นะฮะเป็นช่วง1เดือนที่จะมีเวลาในการทอดกฐินนั่นเองหลายๆท่านก็อาจจะมีการร่วมงานบุญงานกุศลด้านนี้สำหรับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่นับถือศาสนาอื่นๆถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องกับศาสนาของท่านมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้น จะดีมากๆสำหรับท่านที่มีอาชีพเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์หรือว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์การงานของท่านนั้นจะดีขึ้นนะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้โอกาสสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือบางท่านนี่นะครับผมที่ต้องการอยากจะไปศึกษาต่อถ้ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชเนี่ยท่านจะได้ไปศึกษาต่ออย่างแน่นอนนั่นเองนะครับบางท่านจบปริญญาตรีแล้วอยากจะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกทั้งในประเทศและต่างประเทศท่านจะได้ไปอย่างที่ใจหวังนั่นเองนะครับหรือว่าตอนนี้หลายๆท่านกำลังรอผลสอบอะไรต่างๆอยู่พวกนี้นะครับตัวท่านเองนั้นจะได้ข่าวดีอย่างแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะสอบเข้างานสอบบรรจุรับราชการอย่างนี้เป็นต้นท่านจะได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชมาอยู่ตรงนี้และนอกจากนั้นนะครับผมธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์นะฮะอย่างเช่นบางท่านนั้นอาจจะมีพวกร้านสังฆภัณฑ์ต่างๆนี่นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่มีแผงพระให้เช่าวัตถุมงคลต่างๆธุรกิจการค้าการขายด้านนี้จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั่นเองแล้วก็ยังรวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตำรับตำราการเรียนอะไรต่างๆนั้นก็จะขายดีหรือแม้กระทั่งบางท่านนี่นะครับที่ขายชุดเกี่ยวกับพวกชุดนักเรียนนักศึกษาพวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆเช่นพวกหนังสือสมุดดินสอปากกาอะไรพวกนี้นะครับผมจะขายดีนะฮะในช่วงของปลายเดือนตุลาคมสำหรับความหมายของไพ่ The Hierophant นั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ The Hierophant นั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะฮะสำหรับในด้านของความปลอดภัยต่างๆหลายๆท่านที่มีโอกาสที่จะเดินทางไปนู่นมานี่นะครับในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นมั่นใจได้สบายใจได้นะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นปลอดภัยไร้อุบัติเหตุอุบัติภัยนั่นเองแต่ก็อย่าประมาทก็แล้วกันนะครับขับรถขับราต่างๆก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่าขับเร็วจนเกินไปเดี๋ยวมันจะควบคุมไม่อยู่นั่นเองนะครับจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยได้นั่นเองนะครับคล้ายๆกับไพ่ใบนี้นะครับผมไพ่ The Hermit ที่อยู่ในตำแหน่งที่3หรือว่าไพ่ฤาษีนี่นะครับบางทีผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นบางท่านมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญปฏิบัติธรรมใช้ชีวิตแบบสันโดษอยู่ตัวคนเดียวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนั้นยังหมายถึงการได้ไปศึกษาต่อหรือว่าการไปเข้าคอร์สอบรมอะไรสักอย่างหนึ่งแบบนี้ก็ได้หรือแม้กระทั่งกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับจิตใจของตัวท่านให้สูงขึ้นก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Hermit นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Page of Cups นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงบุตรบริวารไพ่ใบนี้นี่นะครับผมยังหมายความว่าถ้าผู้ที่เกิดราศีกรกฎจะได้ลูกน้องทีมงานเข้ามาใหม่ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นก็หมายความว่าลูกน้องบริวารของท่านนั้นเรียบร้อยดีนะครับเป็นเด็กที่สุภาพเรียบร้อยและที่สำคัญเป็นคนที่น่ารักแต่ว่าบางทีนะครับเด็กคนนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ฉลาดปราดเปรื่องมากนักนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราให้เขาทำนั้นอาจจะต้องให้คำแนะนำก่อนนะครับแล้วเขาก็จะทำได้แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จะอยู่กับท่านอีกนานนั่นเองนะครับความซื่อสัตย์นี้ก็เป็นสิ่งที่ดีหายากนะฮะคนที่เก่งแต่ไม่ซื่อสัตย์นี่บางทีมันก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับผมเอาคนที่พอที่จะไปได้แล้วก็เราไว้ใจได้อันนี้สบายใจกว่านั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ลูกน้องหรือว่าทีมงานของท่านนั้นเขาจะเหมาะกับงานพวกครีเอทีฟหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการต่างๆพวกนี้เขาจะทำหน้าที่ด้านนี้ได้ดีนะครับส่วนไพ่ใบนี้ถ้าหากแปลความหมายเป็นลูกเป็นหลานของชาวราศีกรกฎก็หมายความว่าลูกหลานของท่านนั้นน่ารักนะครับในช่วงนี้ยังเป็นช่วงปิดภาคเรียนอยู่เขาก็ไม่ได้ไปสร้างปัญหาอะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับชอบอยู่บ้านนะฮะติดบ้านติดพ่อแม่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ Page of Cup นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Page of Pentacle หรือว่าไพ่1เหรียญนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นั้นถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงานที่จะดีสำหรับชาวราศีกรกฎก็คืออาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจิวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองหรือไม่ก็พวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบนะครับผมจะดีนะฮะจะมีคนที่มาอุดหนุนจะมีคนมาซื้อค่อนข้างเยอะขึ้นในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั่นเองและไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญนั้นยังอาจจะหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎตัวท่านเองนั้นจะได้ของขวัญของฝากของมีค่านะครับจากคนที่ท่านรักจากคนที่ท่านเคารพในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญนั่นเองนะครับ วกมาที่ไพ่ใบนี้นะครับผมนี่คือไพ่6ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่4ไพ่6ถ้วยนั้นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆจะดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลายๆท่านนะครับที่ขายเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆนะครับของใช้สำหรับเด็กของเด็กเล่นหรือแม้กระทั่งกระเป๋ารองเท้าของวัยรุ่นเสื้อผ้าของวัยรุ่นพวก gift shop อะไรพวกนี้นะครับทั้งมีหน้าร้านหรือว่าจะขายผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆการค้าการขายของท่านจะดียอดขายจะดีจะมีคนเข้ามาอุดหนุนค่อนข้างเยอะนั่นเองในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินการทองของท่านนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างอย่างเช่นไพ่ใบนี้นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่7นี่นะฮะนี่คือไพ่2เหรียญไพ่2เหรียญนั้นถ้าหากว่าเป็นด้านดีจะเป็นด้านดีสำหรับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับบัญชีการเงินอะไรประมาณนี้นะครับจะดีนะฮะบางท่านนั้นเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีหรือว่าบางท่านนั้นมีสำนักงานบัญชีเป็นของตัวเองในการตรวจสอบบัญชีดูแลบัญชีให้กับลูกค้าต่างๆก็จะมีงานต่างๆเข้ามาเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินไพ่2เหรียญนั้นไม่ดีชาวราศีกรกฎหลายๆท่านนี่บอกว่าการเงินฝืดเคืองมากนะครับผมหลายๆเดือนที่ผ่านมานี่นะฮะบอกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังจริงๆจะต้องมีการหยิบยืมเป็นหนี้เป็นสินในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ แต่ชาวราศีกรกฎสบายใจได้นะฮะเพราะว่าไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่10เหรียญไพ่การเงินที่ดีมากๆเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆนั่นเองนั่นหมายความว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นจะดีขึ้นนะครับบอกอย่างนี้เลยนะฮะท่านที่เป็นฝ่ายขายอย่างเช่นขายที่ขายทางอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นนายหน้าเนี่ยท่านจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้ค่านายหน้าได้เงินก้อนใหญ่มากๆที่จะเข้ามาสบายใจได้เลยนะครับหรือบางท่านนะครับผมที่ติดประกาศขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์ขายไม่ได้สักทีแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมท่านจะขายได้ได้เงินก้อนใหญ่ได้สะพัดเงินหลักล้านหรือว่าหลายๆล้านอย่างแน่นอนเลยนะครับผมชาวราศีกรกฎครับยังไม่หมดนะฮะตัวท่านเองยังมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะมีโชคมีลาภนั่นเองนะครับโชคลาภของท่านนั้นมันมีหลากหลายนะครับเช่นโชคลาภเกี่ยวกับการงานท่านอาจจะมีลูกฟลุกนะครับผมได้เงินมาแบบง่ายๆได้งานมาแบบง่ายๆอย่างคาดไม่ถึงในลักษณะแบบนี้ก็ได้และไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นยังจะให้โชคทางด้านของการเสี่ยงดวงนี่คือไพ่แห่งโชคลาภลาภลอยนั่นเองนะครับคนที่จะถูกหวยคนที่จะถูกลอตเตอรี่ต้องได้ไพ่ใบนี้นะครับผมดังนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎโชคใหญ่มาถึงตัวท่านแล้วนะครับในช่วงของปลายเดือนตุลาคมถ้าถามว่าท่านมีโชคใหญ่ขนาดไหนให้ไปดูไพ่การเงินใบอื่นก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าไพ่10เหรียญอยู่ในตำแหน่งที่1นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่จะถูกรางวัลใหญ่เป็นเงินหลายล้านหลายสิบล้านอย่างเช่น6ล้าน12ล้าน24ล้านหรือว่า30ล้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎการเงินของท่านโชคลาภของท่านนั้นเฮงมากๆเลยนะครับ คราวนี้นะครับไปดูดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตามที่ดูแล้วนี่นะครับความรักของท่านนั้นมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับถ้าเป็นไพ่ใบนี้คือดีแน่นอนนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายก็คือไพ่บทสรุปนี่คือไพ่10ถ้วยนั่นเองสัญลักษณ์รูปถ้วยแบบนี้ตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีก็หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักนั่นเองแล้วก็ไพ่10ถ้วยนั้นถือว่าเป็นความรักที่ดีความรักที่ยืนยงนั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎและหลายท่านนะครับที่คบกันมาแล้วตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ไพ่10ถ้วยนี้หมายถึงว่าความรักสมหวังนั่นเองนะครับคนเราคบกันแต่ไม่ได้แต่งงานกันก็ถือว่าความรักไม่สมหวังคนเราคบกันนะครับศึกษาดูใจกันมานานได้แต่งงานกันได้สร้างครอบครัวด้วยกันอันนี้ถือว่าเป็นความรักที่ดีถือว่าเป็นความรักที่สมหวังนั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎหลายๆท่านนั้นอาจจะตัดสินใจ เข้าสู่ประตูวิวาห์ในช่วงของปลายเดือนตุลาคม หรือว่าคุณผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะฮะอาจจะมีชาวหนุ่มหรือว่าแฟนของท่านนะครับมาขอมั่นมาขอแต่งงาน อยู่ในช่วงของการเจรจากับผู้ใหญ่ในช่วงของปลายเดือนนี้ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าฤกษ์งามยามดีมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎถ้าหากว่าได้แต่งงานกันในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้ ความรักของท่านนั้นจะอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนยืนนานนั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่10ถ้วยนั้นเป็นไพ่ความรักที่จะอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่10ถ้วยนี่นะครับนอกจากจะเป็นเรื่องของความรักที่สมหวังแล้วนี่นะครับผมยังอาจจะหมายถึงการจัดงานรื่นเริงต่างๆนะครับผมในหมู่เพื่อนพ้องของท่านในหมู่ญาติมิตรของท่านในลักษณะแบบนี้ หรือว่าไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าการรวมญาติต่างๆนั่นเองนะครับอาจจะเป็นการรวมญาติมาทำกิจกรรมใดๆที่สำคัญสำคัญหรือว่ามาเฉลิมฉลองอะไรที่สำคัญสำคัญอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่10ถ้วยนั่นเองครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะฮะถ้าเป็นความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนี่คือไพ่5ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่5ถ้วยนี่ก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะได้อยู่ห่างกัน เนื่องจากภารกิจการงานนั่นเองนะครับตอนแรกก็อาจจะอยู่ด้วยกันอยู่นะฮะแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้น อาจจะต้องมีการโยกย้าย หรือว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยจะต้องไปรับหน้าที่เกี่ยวกับการงานนั่นเองนะครับเลยอยู่ห่างกันก็ถือว่าเป็นความรักที่ไม่สมบูรณ์ แต่บางทีนั้นอาจจะอยู่ห่างกันแค่ระดับอำเภอหรือว่าระดับจังหวัด แต่บางทีอาจจะอยู่ห่างกันจนถึงขนาดที่ว่าอยู่คนละประเทศเลยนะครับ โอ้อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากสักนิดหนึ่ง แม้ว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมเทคโนโลยีใหม่ๆ สามารถที่จะทำให้เราติดต่อสื่อสารแบบเห็นหน้ากันได้ทุกวัน แต่ว่ายังไงก็ตามแต่มันก็อาจจะไม่เหมือนกับการที่เราได้อยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่5ถ้วยนี้นะฮะยังอาจจะหมายถึงว่าคู่รักของชาวราศีกรกฎบางคู่นั้นนะครับ มีปัญหาละหองละแหงมาได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะ แต่พอมาถึงในช่วงของปลายเดือนตุลาคม อาจจะมีคนใดคนหนึ่งนั้นนะครับผมคือหมดรักไปแล้ว แต่ว่ามีคนใดคนหนึ่งนั้นยังยื้ออยู่ หรือว่าที่อยู่ด้วยกันณปัจจุบันนั้นอาจจะอยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลที่ว่ามีลูกด้วยกัน หรือว่าเพื่อสังคมข้อใดข้อหนึ่งในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่6ถ้วยไพ่6ถ้วยถ้าเป็นในด้านของความรักนั้น หมายความว่าคุณผู้หญิงนะครับถ้าได้ไพ่ใบนี้ 80% คือได้แฟนที่มีอายุมากกว่า อายุแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ 5 ปี 7 ปี 10 ปีอะไรประมาณนี้ก็ได้ มีอีกเพียง 20% นะครับคุณผู้หญิงที่จะได้แฟนที่เป็นผู้ชายนี่นะครับอายุน้อยกว่า แต่ถ้าหากว่าผู้ชายที่ได้ไพ่6ถ้วยนี่นะครับจะหมายถึงได้เมียเด็กได้แฟนเด็กอะไรประมาณนี้ ดวงกินเด็กนั่นเองนะครับคืออายุแตกต่างกันเยอะ 5 ปี 7 ปี 10 ปี หรือว่าบางทีห่างกันเป็นรอบอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองสำหรับความหมายของไพ่6ถ้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นไพ่ The Hermit นะครับผมหรือว่าไพ่ฤาษีไพ่พระสังฆราชไพ่ The Hierophant สองใบนี้นะครับผมจะหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎดวงของท่านนั้นจะได้แฟนที่มีอายุมากกว่านะครับอายุแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ 5 ปี 7 ปี 10 ปีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้คู่ได้แฟนที่จะเข้ามาคบกันในช่วงของปลายเดือนตุลาคมเป็นผู้ใหญ่มากกว่าในลักษณะแบบนี้ก็ได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับทั้งไพ่ The Hermit ไพ่ฤาษีแล้วก็ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่สังฆราชเนี่ย บางทีผู้ที่เกิดราศีกรกฎที่เป็นโสดบางท่านนั้นอาจจะยังไม่มีใครเข้ามาอาจจะยังไม่ได้เจอคู่นะครับในช่วงของปลายเดือนตุลาคมอาจจะยังรักษาความโสดต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนั่นเองนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนั้นครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2565 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีกรกฎทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ